ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 20 ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ อีทีเอช เครดิตลูกเก๋ากาเซมิโร่ช่วยผีเฮเกมใหญ่ในครั้งนี้ โดยเอริกเชนฮักนึกขอบคุณประสบการณ์ในเกมใหญ่ของคาร์ลอสกาเซมิโร่ที่สั่งสมมาอย่างโชกโชนในสมัยอยู่กับทางเรอัลมาดริดเพราะมันมีประโยชน์เป็นอย่างมากแก่ปีศาจแดง เพราะสามารถน็อกสเปอร์ไปถึง 2-0 นัดเมื่อวานนี้แบบเป็นเอกฉันท์ซึ่งกาเซมิโร่อยู่บนสนาม 87 นาที ประสานงานกับทางเฟร็ดตำแหน่งคู่กลางในระบบ 4-2-3-1 อย่างเป็นปี่เป็นขลุ่ย โดยเฉพาะการพิทักษ์ก่อนจะถึง back four ซึ่งความโดดเด่นของดูโอบราซิเลียนคือจุดที่ ATH ปลื้มเป็นพิเศษนะ ซึ่งแน่นอนอย่างที่สุดแล้วกับการสอดประสานทั้งคู่อย่างยอดเยี่ยม มันชัดเจน การเปิดปากผ่าน MUTV โดยกาเซมิโร่เวลานี้ได้เคียงข้างเฟร็ดซึ่งเราก็ได้เห็นการพัฒนาการของหน้าใหม่ ซึ่งนั่นพิสูจน์แล้วว่าผมนั้นซื้อเขามาทำไม เติบโตขึ้นในทุกๆนัดในครั้งนี้ คุณได้เห็นแล้วนะว่าผู้เล่นแบบเขาสำคัญแค่ไหนในขุมกำลังชุดนี้ ฉะนั้นสุดยอดและก็ผลงานที่แสดงออกมา ก็ไม่แปลกใจเลยนะ เมื่อสโมสรไหนต้องการในการคว้าตัวเขา เขาแสดงมันออกมาในช่วง 2-3 นัดหลังสุดนี้ ว่าสามารถทำอะไรให้กับทีมได้บ้าง กาเซมิโร่เพิ่งจะได้ Man of the Match ของสโมสร จากนัดก่อนที่เสมอกับทางนิวคาสเซิลไป 0-0 ทำให้เชื่อได้ว่าจะเป็นตัวเลือกในช่วงชิงตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนตุลาคมของทางแมนยูในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไรกาเซมิโร่เริ่มฟอร์มมาดีแล้ว เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ มอยส์ยกไรซ์สามารถเล่นได้กับทุกทีมในโลกใบนี้ โดยเดวิดมอยส์กุนซือเวสต์แฮมยกย่องเดแคนไรซ์ลูกทีมคนเก่งแต่ว่ามีศักยภาพเก่งมากพอที่จะเล่นให้กับสโมสรไหนในโลกใบนี้ก็ได้โดยมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษนั้นถือเป็นแข้งคนสำคัญของสโมสรที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจนมีข่าวว่าบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่โดยเฉพาะกับทางเชลซีและก็แมนยูที่ต้องการดึงตัวไปร่วมทีมทางนายใหญ่ชาวสกอตแลนด์รายนี้ยืนยันนะว่าตลอดเวลาที่ไรซ์ไม่ได้มีไว้ขายแต่ก็พูดถึงค่าตัวว่าต้องไม่ต่ำกว่า 150 ล้านปอนด์โดยชี้นะว่าแข้งวัย 23 ปีรายนี้เก่งมากพอที่จะเล่นได้กับทางทุกสโมสรในโลกใบนี้ ถ้าคุณไม่ได้ดูในเกมเขาคือนักเตะที่ดีสุดในสนามเหนือกว่าคนอื่นก็ตั้งเยอะมอยส์ได้กล่าวแข้งระดับท็อปของเขาแบบนี้สามารถเล่นได้กับทางทุกสโมสรเขาเก่งมากพอและผมหมายถึงแบบนั้นเขากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดอีกครั้งเป็นเวลานานที่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นส่วนสำคัญในการเล่นกับการคุมเกมของเขา เขารับบอลแล้วก็พามันผ่านผู้คนนั่นคือเขาจะกลับไปสู่ระดับการเล่นของตนเองอีกครั้งสำหรับใครที่ไม่ได้พบกับเราบ่อยขนาดนั้นฤดูกาลที่แล้วเขาเล่นแบบนี้ในทุกเกมเขาเจ๋งมากเลยนะผมคิดว่าเขาโดดเด่นไปอย่างมากในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ที่ผมต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าแมนยูนั้นจะมีสิทธิ์ซื้อดีแคนไบรท์ในช่วงหน้าหนาวมกราคมนี้ไหมหรือจะฟาดไปช่วงเดือนซัมเมอร์ปีหน้าหรือเปล่านั้นอันนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ มี 3 คนฟอร์มโคตรจะเด็ดตัดเกรดแข้งแมนยูเกมอัดสเปอร์ในครั้งนี้ โดยนัดเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาปีศาจแดงแมนยูของเราคว้าชัยชนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดบิ๊กแมตช์ได้อย่างสวยหรูหลังเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดพิชิตท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับ 3 ไป 2-0 ซึ่งถึงแม้จะเป็นชัยชนะที่สกอร์ไม่ได้ขาดลอยอะไรมากมายนักแต่ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเกมรุกที่เล่นกันได้อย่างดุดันและนี่คือผลสอบของลูกทีมเอริกเชนฮากแต่ละคนในแมตช์นี้ เริ่มจากนะฮะดาบิด เด เคอาอาจจะไม่โดนทดสอบหนักแบบหนักๆนักแต่ก็มีจังหวะได้เซฟที่สวยให้เห็นหลายครั้งได้ไป7คะแนนจีโก้ดาโลดร่วมมือกับทางอีวานเปริชิชได้อย่างยอดเยี่ยมแถมช่วยเกมรุกได้ดีหลายครั้งได้ไป7คะแนนราฟาเอล วารันคุมเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมมีความนิ่งเก็บลูกกลางอากาศจังหวะสำคัญได้หมดเกือบทั้งหมดในครั้งนี้ได้ไป 7.5 คะแนนเลซันโด มาร์ติเนสเล่นได้อย่างดุดันและแข็งแกร่งอีกเช่นเคยได้ไป 7.5 คะแนนลูกชอทำได้ดีพอตัวทั้งรับและก็รุกนะฮะประสานงานทางฝั่งซ้ายกับทางซานโชได้ดีได้ไป7คะแนนกาเซมิโร่ช่วยเกมรับตรงกลางแดนกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพโดดเด่นทั้งการปะทะและก็แย่งบอลช่วยให้เพื่อนๆตัวรุกเล่นได้อย่างสบายใจได้ไป8คะแนน เฟร็ดเป็นวันที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียวมีบทบาทเยอะมากเลยนะขยันมีจังหวะผ่านบอลที่สวยให้เห็นหลายครั้งและเป็นคนทำประตูช่วยทีมขึ้นนำเป็น1-0ช่วงต้นครึ่งหลังถือว่าสำคัญเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าจะเป็นการยิงฉลับก็ตามทีได้ไป8คะแนนแอนโทนีเล่นได้อย่างอันตรายตั้งแต่ต้นเกมมีความมั่นใจในการพาบอลเทคนิคยอดเยี่ยมมีการยิงแบบได้เสียว 1-2 ครั้งได้ไป7คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมงานนี้น่าจะเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในรายการนี้ของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ขับเคลื่อนเกมรุกได้อย่างรวดเร็วสร้างโอกาสรวมได้มากถึง9ครั้งแถมมีโอกาสยิงประตูที่2ได้อย่างเฉียบขาดซึ่งหลังจากนั้นเกือบทำประตูได้เพิ่มอีกนะซึ่งยิงเข้าแต่ก็ล้ำหน้าไปนะงานนี้ได้ไป9คะแนนเจดอนซานโชไม่ถึงกับเด่นอะไรมากมายนักแต่ก็ดูดีขึ้นเมื่อเทียบกับเกมก่อนๆมีความมั่นใจและก็เป็นคนผ่านบอลให้กับทางเฟร็ดทำประตูเป็น1-0ได้ไป 6.5 คะแนนมาคัส แรชฟอร์ดมีโอกาสหลายครั้งแต่การจบสกอร์ไม่ค่อยดีทว่าการวิ่งการทำทางถือว่าสร้างปัญหาให้กับแนวรับพอสมควรงานนี้ได้ไป7คะแนนส่วนทางสกอตต์แม็กโทมิเน่ตัวสำรองนั้นก็จะไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะลงมาก็เกือบจะหมดเวลาแล้วแอนโทนี เอลังกาก็เช่นเดียวกันและก็จบท้ายด้วยคริสเตียน อีริเซนก็เช่นเดียวกันครับทั้ง3คนนี้ไม่สามารถให้คะแนนได้ นี่นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะการตัดเกรดแข้งแมนยูนั้นก็ดูสมน้ำสมเนื้อจริงๆเพราะแต่ละคนนั้นก็ทุ่มเทเล่นกันเต็มร้อยแบบนี้สิครับเขาเรียกว่าแมนยูของจริง เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เคล็ดลับความคม อองรีแนะวิธีจบสกอร์ให้กับทางแรชฟอร์ดนะ โดยกันที่ทางเชลลี่อองรีระบุว่ามาคัสแรชฟอร์ดต้องเลิกหมกมุ่นกับการยิงแบบอัดเต็มแรงได้แล้ว โดยควรจะจ้องตาผู้รักษาประตูของคู่แข่ง เพื่อทำให้อีกฝ่ายนั้นขาตาย หรือพยายามยิงแบบเล่นทางโดยที่ไม่ต้องอัดเต็มเท้าบ้างก็ได้ในครั้งนี้ ซึ่งเทอรี่อองรีตำนานกองหน้าชาวฝรั่งเศสแนะนำมาคัสแรชฟอร์ดหัวหอกของทางแมนยูนะว่าให้เลิกเน้นยิงแบบอัดแรงเข้าว่าไว้ เพราะก็พยายามใช้ทักษะแบบอื่นๆในการช่วยจบสกอร์บ้าง ซึ่งในเกมที่ทางแมนยูเอาชนะสเปอร์ไป 2-0 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาแรชฟอร์ดมีโอกาสทำประตูที่สวยหลายครั้ง แต่เขายิงไปติดเซฟของอูโกโยริสซะหมดเลยนะ โดยตอนวิเคราะห์จังหวะจบสกอร์ในครึ่งแรกของแรชฟอร์ดนั้น อองรีได้กล่าวนะว่า เขาควรจะต้องยิงให้ดีกว่านี้ เวลาที่บอลมาถึงคุณ คุณต้องจ้องไปที่ผู้รักษาประตู เพื่อจะกดดันให้อีกฝ่ายขาตายให้จงได้ กองหน้าหลายคนไม่ค่อยทำอย่างนั้นกัน เวลาที่บอลมาถึงคุณ คุณก็จ้องไปแต่ผู้รักษาประตู เพื่อทำให้อีกฝ่ายขาตาย แต่นี่เขาไม่เคยมองไปที่ผู้รักษาประตูเลย เขาเอาแต่ยิงลูกเปรี้ยดอย่างเดียวเท่านั้น มันไม่ได้จำเป็นจะต้องยิงแบบเน้นแรงเข้าว่าอยู่เสมอหรอกนะ ขณะที่ตอนวิเคราะห์ช็อตยิงของแรชฟอร์ดในช่วงครึ่งหลัง อองรีก็บอกว่าในเมื่อทางมีช่องว่างแบบนี้แล้ว คุณก็ต้องจบสกอร์ให้ได้ ยิงเข้าไปก็พอแล้ว ทำไมต้องอัดแบบเต็มแรงด้วย แค่ยิงด้วยเท้าข้างที่ถนัดโป้งเดียว แค่นั้นก็เป็นประตูแล้ว แต่เขายิงอัดไปตรงตัวของอีกฝ่ายเอง ถึงอย่างนั้นก็ตามมันก็ยังเป็นการเซฟที่ดีของอูโก้อยู่นะ นะผมเป็นว่างานนี้ อองรีนะฮะก็สอนเชิงมวยมาครับแรชฟอร์ดจำไว้แล้วก็เอาไปทำนะจ๊ะไอ้หนู เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เริ่มฉายแววจริงๆริโอ แฟนบอลแห่ชมฟอร์มกาเซมิโลเกมดับสเปอร์นะ โดยทั้งริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังแมนยูออกมากล่าวยกย่องฟอร์มการเล่นของกาเซมิโลเช่นเดียวกับแฟนบอลอีกหลายราย หลังจากที่ดาวยิงชาวบราซิเลียนรายนี้โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในเกมที่ปีศาจแดงเปิดรังเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลเพิ่งจะย้ายมาจากทางเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนจะค่อยปรับตัวและก็เริ่มจะถูกเอริกเทนฮากส่งลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องจับคู่กับแดนกลางคู่กับทางเฟร็ดได้อย่างลงตัวที่สุดแล้ว พร้อมกับคว้า Man of the Match มาครองได้อีกหนึ่งเกม หลังจากเกมเรโอเฟอร์ดินานด์กูรูนักวิจารณ์ก็ได้ออกมายกย่องฟอร์มของกาซิเมโร่ว่าเป็นนักเตะที่นำความสมดุลมาสู่กองกลางให้กับทางแมนยูในครั้งนี้ ริโอได้โพสต์ผ่านทวิตเตอร์มาว่ากาเซมิโร่สร้างความแตกต่างให้กับทางทีม เขาสร้างความสมดุลให้กับทีมแบบมหาศาล ขณะที่แฟนบอลรายอื่นๆก็กล่าวชมดาวเตะบราซิเลียนเช่นเดียวกัน อาทิเช่น ผมจำไม่ได้เลยนะว่าใครคือมิดฟิลด์คนสุดท้ายที่เล่นเกมรับได้ดีพอๆกับทางกาเซมิโร่เขาอยู่ทั่วทั้งสนามเลยนะ กาเซมิโร่นั้นเริ่มแสดงศักยภาพให้เห็น แล้วว่าทำไมเขาคือกองกลางที่ดีที่สุดในโลกในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ